มันมีออกกำลังกายที่เป็นรูปแบบ
นี่ส่วนแขนนะคะ
เอาไม่ได้หรอเอาแล้วเหรอ
หลังจากแขนเสร็จก็
สาธิตทั้งหมดเลย
หมายถึงรูปแบบ
ตรงนี้ไหล่ค่ะ
ใช่
เอาเหรอ
ทั้งหมดเลยเมื่อกี้มีทำ
อ๋อสุดยอดมาก
อันนี้จบ
นี่พี่โจเลือกป้ามาแบบว่าพูด
ส่วนไหล่นะคะ ถ้าเวลาเขาออกเราก็นั่ง คุยกันเวลาเราออกเขาก็นั่งคุยกันค่ะ ทำอยู่ที่บ้านสองคนค่ะค่ะ สามีก็อายุ86แล้วนะคะเขาก็ยังแข็งแรงอยู่เลย
ถ้ามีเครื่องแบบนี้เยอะๆในชุมชนคุณป้าคิดว่ามันดีไหมครับ
ก็ดีค่ะทำให้คนที่ว่า สูงอายุอาจจะแข็งแรงขึ้นนะคะ ถ้าเขาปฏิบัติตามที่เราทำทุกวันน่ะมันก็จะช่วยได้เยอะค่ะถ้าเรามีเครื่องนี้นะคะแจกไปตามหมู่บ้านนะคะเยอะๆจะทำให้คนที่สูงอายุเนี่ยเขาแข็งแรงขึ้นเขาจะเดินเหินแข็งแรง เราไม่ต้องไปออกกำลังกายข้างนอกไงคะเพราะมีอยู่กับบ้านแล้วค่ะ
นี่
ถ้ามีเครื่องนี้เยอะๆนะคะคนในหมู่บ้านก็จะแข็งแรงขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็ไม่ต้องเจ็บป่วยไงคะแข็งแรงค่ะ
ทำยาก
แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะถ้านักศึกษาจะทำเนี่ยผมจะแนะนำในเรื่องของการใช้ท่อ PVC ท่อ PVC ทำเป็นต่อใช้ข้อต่อเอาอะ
มันได้
ทำเป็นน่าจะทำได้แต่ตัวเนี้ยจะยาก
ถ้าเป็นอาจารย์เทคโนอ่ะเขาน่าจะทำได้
แต่ผมชอบอันเนี้ยทั้งเพื่อนยังคุยกันด้วย
ใช่ใช่สองคน
คุย
ก็
ตายาย
ปั่นจักรยานนะคะ
สองคนผัวเมีย อันเนี้ยถ้าเราทำในที่ตัวโมเดลที่ผมทำเนี่ยก็คือตัวที่ยังไม่สวยเชื่อมออกกันเองตามธรรมชาติของเราเนี่ยนะตกอยู่ประมาณ6,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทแต่เนี้ยตก
ก็ปั่นจักรยานนะคะปั่นจักรยาน
7-8 พันแล้วเพราะอันนี้ที่มันแพงเพราะว่าเราจ้างร้านทำ
ก็คือมันจะแข็งแรงกว่า
มันแข็งแรงกว่าเพราะมันมีคนที่เขาสนใจแล้วเขาซื้อไป เขาเอาไปเป็นโมเดลแต่ถ้าพวกเราเนี่ยเป็นชาวบ้านเนี่ยแค่นี้พอ
เอาน้อง
อาจารย์กำหนดดูทำได้ไหม
แค่นี้พอ
ๆเอาน้องๆมายืนด้วยนะ
เนี่ย เชื่อมบล็อกธรรมดาตรงนี้ก็โมเดลตัวโน้นในตรงนั้นนะผมคิดโมเดล
อ้อยขอโทรศัพท์
รถเข็น ที่มาที่ไปของรถคันนี้คืออะไรทราบไหมครับคือรถเข็นผู้ป่วยที่อยู่ตามโรงพยาบาล
ครับ
กับคนที่ป่วยที่อยู่ตามบ้านอ่ะที่วันวันหนึ่งก็คนเข็นมาไว้หน้าบ้านบางวันก็เนี่ยบางคนก็มาแค่เนี้ยแล้วก็นั่งแต่ถ้าเขาสามารถที่จะนั่งแล้ว บริหารเท้า
เท้าได้
บริหารแขน บริหารนิ้ว มันจะดีสำหรับคนที่ใช้รถอ่ะ นะครับดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับอันเนี้ยแล้วเราสามารถที่จะทำอะไรได้ครับอันนี้ ทำนี้นะครับ อันนี้มันสามารถที่จะปั่นได้ ปั่นขาได้เห็นไหมครับเนี่ย คืออยู่กับเก้าอี้ก็สามารถที่จะบริหารร่างกายได้
ยืดเส้นใช่ไหมครับ
ยืดเส้นได้ด้วยอันนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่ยืดเส้นอย่างเดียวอันนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ย เมื่อกี้สาธิตได้ดูอย่างตัวนี้
ได้แล้วครับได้แล้ว แต่ต้องเอาเนี่ยเข้าไปใหม่
ครับเอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ อย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำอะไรครับ
อืม
เห็นไหมครับมันสามารถที่จะเนี่ยล็อกให้มันอยู่ ให้เขายกขา
อืม
มันพิงได้ไงฮะ
สบายเลย
และส่วนตัวเนี้ย ตัวนี้โยกตัวนี้ได้ นี่ คือเขาอยู่กับรถคันเดียวเขาสามารถบริหารร่างกายได้ 6-7 ส่วน นะครับในร่างกายเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงขึ้นเหมือนป้าเนี่ยเขาเอาตัวนี้ไปใช้ที่บ้านกับลุง2 คน แต่ถามว่าเรามีครบทุกบ้านไหมยังไม่มีหรอก ไอ้ตัวนี้ถามมียกครบทุกบ้านยังไม่มีหรอกเพราะมันเพิ่งเป็นตัวโมเดลที่เราทำขึ้นมานะครับทำเรียนแบบจากวีลแชร์